รีวิวเที่ยวน้ำตกเจ็ดคตจังหวัดสระบุรีมีอะไรบ้างไปดูกัน
วิธีการเดินทางให้ปักหมุดไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขอย18
ค่าเข้าฟรี ที่จอดรถค่อนข้างน้อยก็แนะนำไปเช้าๆกันหน่อยนะคะ ด้านหน้าจะมีร้านขายอาหารอยู่ประมาณ 2-3 ร้าน
แต่จุดหมายของเราในวันนี้คือน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ ที่จะต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ 1.2 กิโลเมตร
เส้นทางเดินง่ายไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่นำทาง แถมระหว่างทางก็จะมีลำห้วยตลอดสองข้างทางเลย ใครที่เดินร้อนๆก็แวะเล่นน้ำกันได้นะ แต่ไฮไลท์อีกอย่างของที่นี่ก็คือเห็ดแชมเปญที่ใครเจอก็ต้องแวะแชร์ภาพเป็นที่ระลึกกันสักหน่อย อุปสรรคระหว่างทางก็คงจะหนีไม่พ้นความลื่นของพื้นและกิ่งไม้ที่ขวางทาง ทางเดินช่วงไหนที่น้ำค่อนข้างเชี่ยวก็จะมีเชือกให้จับ แล้วก็เดินมาถึงกันแล้วน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ น้ำใสแถมเย็นสุดๆ ตรงนี้สามารถเล่นน้ำได้ แต่ตรงน้ำตกนั้นเราไม่ค่อยกล้าเข้าไปเท่าไหร่ขอนั่งเล่นตรงนี้แล้วกัน ทุกคนเห็นด้านบนน้ำตกไหมคะ ตรงนั้นก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะ แต่ว่าทางขึ้นก็ค่อนข้างจะโหดนิดนึง แต่มันก็จะมีอยู่คนนึงแหละและใครที่